ไว้ที่เดิมเนี่ยแหละครับนะฮะอย่าไปกระโดดบ่อยเพราะเงินเฟ้อเลยครับ นะฮะจริงๆถ้าวันนี้คุณมีพอร์ตที่ลงทุนในพวก หุ้นกองทุนหุ้นกองทุนอสังหา นะครับผมว่ากลุ่มนี้เนี่ยเอาโดยปกตินะครับ ก็เอาชนะเงินเฟ้อระดับปัจจุบันได้อยู่นะครับ ถ้าลงทุนในระยะยาวๆโดยเฉลี่ยนะครับ หุ้นกองทุนหุ้นกองทุนอสังหานะ เอ่อถ้าเป็นตัวอื่นที่มันเสี่ยงเนี่ยอย่างเช่นสมมติสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยแนะนำว่า ต้องเอาไปลงตรงนั้นเพื่อจะเอาชนะเงินเฟ้ออย่าเลยจริงๆถ้าคุณมีลงอะไรพวกนี้ไว้เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแล้ว แล้วเงินเฟ้อตรงนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะครับอ่าเพราะว่าเศรษฐกิจมันหยุดไปหลังโควิดเนี่ย เอ่อเยอะมากเศรษฐกิจมันพักไปเลยสงัดไปเลย พอโควิดมันเริ่มจะซาเราเริ่มจะกลับมาใช้ชีวิตได้มันมันดีดมาแรงอะ สินค้าอุปโภคบริโภคพลังงานน้ำมันถูกไหมมันมีความต้องการสูง เมื่อคนมีความต้องการสูงราคามันก็วิ่งสูงขึ้นแล้วเกิดเป็นเงินเฟ้อที่พุ่งไปเร็วๆแรงๆนะฮะอ่าโอเคไหมอีกฝั่งหนึ่งก็คือต้นทุนในการผลิตอะไรต่างๆต้นทุนในการใช้มันสูงขึ้นหมดเลย มันก็พากันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นมันก็คืออาจจะกระโดดสักปีสองปีสามปีเนี่ยนะฮะ เออแต่ว่าคือถ้าเราเงินไม่ได้แบบโอ้ถุงถังมากก็ไม่ต้องไปกังวลมาก นะครับเออชอบพูดกันเงินเฟ้อแล้วจะทำยังไงมีเท่าไหร่ นะฮะ ถ้าเอาแบบวิธีชนะเงินเฟ้อได้ดีที่สุดในมุมผมนะทำมาหากินนะ ให้ได้เงินมาเพิ่มครับ เนี่ยชนะเงินเฟ้อแน่ๆ ถูกไหมฮะสมมุติคุณมีหนึ่งร้อยคุณลงทุนยังไงอ่ะ คุณลงทุนยังไงชนะเงินเฟ้อกับผลตอบแทนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเอาปัจจุบัน ถูกไหมฮะแต่ถ้าบอกว่าไม่เป็นไรเราก็อาจจะไม่รู้เรื่องการลงทุนอะไรมากฝากไว้เหมือนเดิมก็ได้แต่กูหาเพิ่มกูได้มาอีกร้อยว่ะเฮ้ย อ่ามึงเฟ้อไปอ่ะ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็บางทีนะฮะการสื่อสารของ กูรูต่างๆนะตามสื่อช่องทางต่างๆก็ทำให้คนกลัวไปหมดแล้วก็จะทำยังไงดีทำยังไงดี ถ้าเกิดว่ารายได้เรายังมาเพิ่มเรายังเก็บยังออมเพิ่มเงินยังมาต่อเนื่องมันต้อง นะฮะกังวลประมาณนึงนะครับถ้าเรามีจัดชุดลงทุนอยู่ในหุ้นอยู่แล้วกองทุนรวมหุ้นอยู่แล้วนะครับในสำรองเลี้ยงชีพของเราก็มีลงทุนในหุ้นอยู่แล้ว นะฮะลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ หุ้นอยู่แล้วอ่ะกองอสังหาเราก็มีลงทุนถูกไหมฮะเก็บไว้ในเครื่องมือลงทุนส่วนใหญ่ฮะที่มันไม่ใช่เงินฝากไม่ต่างๆเนี่ยแล้วลงทุนแบบมีความรู้นะ ถือว่าพอจะสู้ไหวประมาณนึง นะครับแล้วก็เอาเวลาไปคิดเรื่องหารายได้เพิ่ม อันนั้นน่ะแก้ได้เร็วชิบหายเลยฮะ ถูกไหมอ่ะมึงมึงเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมกูหาได้เพิ่มสามสิบอ่ะ มึงเอาเนี่ยมึงเอากูดินึกออกไหมฮะเออก็ลองดูฮะก็ลองดูเพราะฉะนั้น ผมไม่แน่ใจอะว่าบางทีเราฟังมากๆจนเรากลัวหรือเปล่า เรากังวลไปหมด นึกออกไหมฮะเออบางทีก็อยากจะถามหน่อยว่าแล้วพี่พวกพี่ทำอะไรกันนะ ถูกไหมฮะพวกพี่ เนาะพิธีกรข่าวอะไรต่างๆพี่ทำยังไงกันนะพี่พี่จัดการยังไง เนาะเออเพราะว่าข่าวแบบเนี้ยนะลองไปอ่าน Psychology of Money ดูก็ได้ครับเรื่องแบบนี้ขายดี เพราะว่าถ้ามันมีคนมาบอกว่าเงินเฟ้อแบบนี้พวกคุณแย่แน่พวกคุณเหนื่อยแน่พวกเราจะต้องหนักกันแน่ถูกไหมกับ อีโค้ชหนุ่มก็บอกว่าเออเงินเฟ้อก็มีผลกระทบนะ แต่ว่าถ้าเรามีสตินิดนึงก่อนหน้านี้เงินเฟ้อมันก็หนึ่งเศษๆนะ ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องทั้งหมดเงินเฟ้อก็หนึ่งเศษๆนะ ช่วงเงินเฟ้อหนึ่งเศษๆเราได้ลงทุนชนะเงินเฟ้อไว้บ้างไหมฮะ วันนี้พอมันขึ้นมาสองกว่าสามขึ้นมาห้าถูกไหมฮะไอสิ่งที่เราลงทุนไว้เดิมบางตัวอาจจะเฉลี่ยเจ็ดอยู่ก็ยังชนะเงินเฟ้ออยู่นะฮะ ตัวไหนที่มันเฉลี่ยสองอยู่ก็อาจจะแพ้เงินเฟ้อเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวไอสภาวะแบบนี้เป็นอาจจะเป็นสภาวะชั่วระยะเวลาหนึ่งฮะ และถ้าปีสองปีข้างหน้ามันกลับมาก็ ไอสิ่งที่เราแบ่งสัดส่วนไว้ลงทุนหลายๆที่เนี่ย มันก็อาจจะพอสู้ได้ก็ได้ฮะ นะฮะแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดของผมคือหาเงินเพิ่มฮะ นี่แม่มชนะแน่เลยฮะ ถูกไหมฮะเออ เราพูดแบบนี้คนก็ไม่สนใจฮะคนก็จะบอกว่ามึงมีความรู้จริงหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมมีความรู้มากมากกว่าพวกพี่เขาหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าหรอกครับพวกพี่เขาเก่ง แต่ผมอยู่ได้นะ ผมก็ไม่ได้กลัวเงินเฟ้อด้วย แล้วก็ยังมีเงินอยู่ในบัญชีเงินฝากอยู่พอสมควรด้วยไม่เป็นไรฮะ เงินฝากผมก็เยอะด้วยนะฮะผมพูดได้พูดได้เลยฮะ นะครับอ่า เจ็ดแปดหลักอ่าครูพูดครูพูดออกอากาศได้ด้วย ก็ไม่ได้กลัวเงินเฟ้อนะ เพราะฉะนั้นบางทีแม่งกลัวกันไปจนแบบ เราไม่ได้บริหารจัดการจริงๆจังๆหรือเปล่าวะ นะฮะเออแล้วก็เอ๊ะสภาวะการแบบนี้มันก็คืออ้าวมันก็มีช่วงที่มันอาจจะเหนื่อยหน่อยอ่ะก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายควบคุมนิดนึงอ่าแต่ถ้ามันเฟ้อไปอ่ะเราก็ต้องไอ้ของมันต้องกินต้องใช้ก็จ่ายไปเถอะวะไม่เป็นไร ใช่ไหมเออแต่ผมก็จะพยายามหาเพิ่มเวลาเฟ้อเนี่ยผมชอบหาเพิ่มครับทำอะไรอีกดีวะ ใช่ไหมฮะ เออเพราะว่าลงทุนก็จะได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าที่ผมพูดไปนั้นก็ผมว่าก็จัดการเงินเฟ้อได้นะไม่ใช่ว่าจัดการไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพูดให้ฟังแบบนี้ นะฮะ